รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนนะครับคร่าวๆเนี่ยที่เรากำหนดเอาไว้นะครับก็อาจจะมีการ เขาเรียกอะไรปันผลนะครับจ่ายคืนเนี่ย ก็อาจจะปีละ2 ครั้งในคร่าวๆ ที่กำหนดกันเอาไว้นะครับขนาดของกองทุนนะที่ประมาณเอาไว้เนี่ยก็น่าอยู่ในวงเงินประมาณ 20,000 ล้านบาทนะครับถามว่าเงิน 20,000 ล้านจะไปทำอะไรนะครับก็อย่างที่เรียนกฟผ.เองเนี่ยเรามีแผนในการลงทุนนะครับในโอกาสข้างหน้าเนี่ยเยอะเอาเป็นว่าใน 20,000 ล้านบาทนะครับกองนี้ที่เราได้มาซึ่งคาดว่าน่าจะต้องจัดจำหน่ายภายในมิถุนายนกรกฎาคมนี้นะครับ ก้อนแรกประมาณ 10,000 ล้านบาทเนี่ยก็จะมาใช้สำหรับงบลงทุนในปีนี้นะครับซึ่งในปี 58 เนี่ยเรามีงบมาลงทุนที่ต้องดำเนินการอยู่ประมาณ 40,000 ล้านนะครับส่วนนี้ก็จะมาช่วยสมทบในการลงทุนในส่วนนี้แต่ว่าไปทำลงทุนในส่วนไหนก็โครงการของเราค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าเรื่องของระบบส่งของโรงไฟฟ้าที่เรากำลังก่อสร้างอยู่นะครับอยู่หลายโครงการด้วยกันนะเช่นโครงการลำตะคองแบบสูบกลับโครงการแม่เมาะก็จะกระจายไปนะตามความต้องการของ เงินงบประมาณที่จะต้องลงทุนนะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะไปลงทุนในโครงการไหนนะครับเป็นการใช้งบประมาณโดยรวมของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในหมื่นแรกในหมื่นที่2ก็จะไปใช้สำหรับปีงบลงทุน59นะครับอันนั้นก็เตรียมแผนกันไว้ครบถ้วนแล้วนะครับเพียงแต่ว่า แผนการลงทุนของกฟผ.เนี่ยนะครับในระยะ 4-5 ปีข้างหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเรามีโครงการที่รับอนุมัตินะครับค่อนข้างเยอะนะครับก็มีความจำเป็นต้องใช้เงินลงทุนเพิ่มเติมอีกก็คงไม่น้อยกว่า 400,000 ล้านนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณาต่อไปเหมือนตอนนี้หลังจากที่เราไฟลิ่งแล้วเนี่ยก็ต้องมีหนังสือชี้ชวนนะครับก็อาจจะต้องทำ รับฟังความเห็นอะไรตรงนี้เดินละ ก็คิดว่าน่าจะประมาณเดือนปลายเดือนมิถุนายนนะครับก็น่า จะเริ่มดำเนินการชัดเจนขึ้นว่าเราจะซื้อขายวันที่เท่าไหร่แน่แต่ว่าคงจะทราบประมาณปลายเดือนมิถุนายนครับ
มีกี่หน่วยลงทุนแล้วก็หน่วยลงทุนละกี่บาท
ก็ตอนนี้ตั้งไว้10 บาทใช่ไหมครับก็ถ้า 20,000 ล้านก็ประมาณ 2,000 ใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ ตราสารหนี้ที่เราออกเฉลี่ยตอนนี้ประมาณ 4.7 ครับ
อ๋อประมาณ
ก็เชื่อว่าผลตอบแทนก็ควรจะต้องมากกว่า
มากกว่า
ครับมากกว่าแต่ว่าจะเอาหวือหวาแบบผลตอบแทนจากตราสารทุนในตลาดหลักทรัพย์คงไม่ใช่นะครับต้องไม่ใช่
ตราสารหนี้ที่ว่าคือบอลหรือ
บอนด์ครับ
ที่เราออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอย่างที่เรียนนะครับว่าเรื่องตราสารหนี้เนี่ยรัฐบาลก็ถือเป็นหนี้สาธารณะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีขีดเพดานนะเขาก็บอกว่ารัฐวิสาหกิจใดที่มีความสามารถในการที่จะไปหาแหล่งเงินทุนลักษณะอย่างนี้ได้เนี่ยก็ให้ลองทำดูนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าต้นทุนทางการเงินจะสูงขึ้นนะครับแต่ว่าเราลองคำนวณดูแล้วเนี่ยก็สูงขึ้นไม่มากครับไม่ได้เป็นตัวเลขที่จะทำให้อัตราค่าไฟมันเปลี่ยนไป นะครับ